เพื่อที่จะรักษามาตรการของสบคและก็สร้างชื่อเสียงให้กับทางจังหวัดภูเก็ตของเราด้วยนะคะ กรุณาสวมแมสนะคะ น้องก้องรูปหล่อจะไปไหนกันนั่นน่ะ น้องก้องรูปหล่อคะ น้องก้องรูปหล่อจะไปไหนคะ คนรูปหล่อจะไปไหนคะ ไม่มาช่วยพูดว่า ขออ่านรายนามนะคะครอบครัวนายศักดิ์ชัยทองสะอาด นางสาวระพีพรทองสะอาด เด็กชายเฉลิมชนทองสะอาด ร้านอันดาอาหารเหนือกรมลากระทู้ภูเก็ตค่ะ มาร่วมเป็นเจ้าภาพกับทางศาลเจ้าจุดพลุส่งพระนะคะ ในวันสุดท้าย ขอพรให้ครอบครัวนี้มีแต่ความสุข สว่างไสว มีกินมีใช้ตลอดชีวิต